แม่อายุ แปดสิบสี่ เป็นผู้ป่วยติดเตียงสามารถทำได้ไหมครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟคนขายบ้านครับ และตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่องของโฉนดแลกเงินกับคนขายบ้าน ช่องที่จะนำข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับงานจำนองขายฝาก มาพูดคุยเมาส์มอย มาบอกเล่ามาบอกต่อกันแบบไม่มีกัก จากคำถามเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับ คุณแม่อายุ แปดสิบสี่ เป็นผู้ป่วยติดเตียง สามารถทำได้ไหมครับ แบ่งเป็นสองเรื่องก่อนอายุสูงอายุ สูงอายุ แปดสิบสี่ สูงอายุเนาะ กับเราทำได้นะครับ เพราะว่าของเราเนี่ยไม่ได้เช็คเครดิตบอกแล้ว ไม่ได้เช็คเครดิต แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้หมายว่าอายุจะเท่าไหร่นะครับ เราจะโฟกัสไปที่ตัว ตัวทรัพย์สินนะครับ โดยตรง แต่เวลาที่เราไปที่กรมที่ดินนะครับ อันเนี้ยเป็นประเด็น กรณีคุณแม่ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยครับ ต้องดูครับ ต้องดูว่าคุณแม่เนี่ยสามารถเซ็นได้ไหม บางทีผู้เป็นผู้ป่วยติดเตียงคือมือขยับไม่ได้แล้วเงี้ยต้องใช้เป็นปั๊มรอยนิ้วมือเนาะ อันเนี้ยเราก็ต้องทำใบมอบอำนาจแล้วก็ปั๊มลายลายนิ้วมือ แต่หลักการสำคัญคือเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจะทำให้ก็ต่อเมื่อคุณแม่ยังพูดคุยรับรู้ได้เท่านั้นนะ เพราะว่าพอเราปั๊มลายนิ้วมือในใบมอบอำนาจแล้วเราไปทำที่กรมที่ดินเนี่ย เจ้าหน้าที่กรมที่ดินก็จะวิดีโอคอลมาหาคุณแม่อีกรอบหนึ่ง นึกภาพออกไหมครับ เพื่อให้เพราะคุณแม่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ เพื่อให้คุณแม่เนี่ยรับทราบว่าตัวบ้านของเราอ่ะของเขาอ่ะครับกำลังจะทำจำนอง ถ้าคุณแม่ยังพูดคุยกับเจ้าหน้าที่กรมที่ดินผ่านวิดีโอคอลได้ อันนี้ทำได้ครับ แต่ถ้าคุณแม่ถามไม่ได้ตอบไม่ได้แล้วอ่ะ จะบอกว่าทำไม่ได้ก็ไม่ถูกซะทีเดียวจริงๆมีวิธีทำก็คือ ร้องขอต่อศาลนะครับ ร้องขอต่อศาลเพื่อเพื่อเอาให้ศาลเนี่ยอนุมัติให้เราสามารถทำธุรกรรมแทนมารดาซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถรับรู้แล้ว แล้วเอาใบนั่นแหละครับ ไปไปทำธุรกรรม อันนี้ทำได้แต่ว่าก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะ ส่วนกรณีที่เป็นแบบคุณแม่เนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วยังคุยได้อยู่เนาะ ส่วนตัวถ้าเป็นของผมเนี่ยผมผมรับแต่ว่ามีข้อแม้อย่างเดียวคือ ผมต้องขอเข้าไปคุยกับคุณแม่ที่บ้าน ก่อนที่จะถึงวันนัดทำธุรกรรมเนาะเพื่อที่ให้ผมผมจะได้มั่นใจว่าคุณแม่เนี่ยอ่ายังสามารถพูดคุยได้จริง แล้วก็ที่สำคัญคือผมจะได้รีเช็คข้อมูลด้วยว่า ลูกของคุณแม่เนี่ยเอาบ้านของคุณแม่มา ทำโดยที่คุณแม่รับรู้จริงไหม เพราะว่าต้องบอกว่าในยุคของเรามีหลายต่อหลายครั้งที่ ที่ลูกเอาทรัพย์สินของคุณพ่อคุณแม่มาจำนองมากู้มาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเพราะคาดว่า จะไถ่ถอนได้แล้ว พอเวลาระยะเวลาผ่านไปแล้วมันไม่เป็นอย่างที่คิดสุดท้ายเสียบ้านอันนี้มีอยู่จริงนะครับฉะนั้นผมเพื่อป้องกันไม่ให้ไม่ให้เกิดการกระทำที่เป็นทุจริตผมจะขอเข้าไปคุยกับคุณแม่ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะครับที่สนใจนะครับข้อมูลเกี่ยวกับงานจำนองขายฝากนะครับไม่ว่าจะเป็นนายหน้านายทุนหรือว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่สนใจการจำนองขายฝากนะครับก็สามารถติดตามผมได้ในช่อง YouTube โฉนดแลกเงินกับคนขายบ้าน Facebook Fanpage โฉนดแลกเงินกับไทย Easy Loan by คนขายบ้าน TikTok โฉนดแลกเงินกับคนขายบ้าน หรือถ้าใครมีคำปรึกษามีคำถามสามารถ แอดไลน์นะครับส่วนตัวมาได้เลยนะครับจะเป็นเบอร์ที่ให้ไว้ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆนั่นเลยครับเป็นเบอร์ส่วนตัวของผมเองตอบช้าแต่ตอบชัวร์ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับแล้วก็คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ